สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องเพลงแฟมิลี่นะคะ เมื่อวานนะคะ เกิดโศกนาฏกรรมนะคะ ในระหว่างที่คุณพ่อกำลังเปลี่ยนน้ำบ่อปลานะคะ แล้วพอคุณพ่อเปลี่ยนน้ำเสร็จปุ๊บ พอเท พอเอาถังปลาเทปุ๊บ ปลาตายยี่สิบเจ็ดตัวค่ะ วันนี้คุณพ่อก็เลยต้องมาซื้อปลา ยี่สิบเจ็ด ตัวชดใช้เมื่อวาน
แล้วเราอยู่ไหนคะ
จตุจักรค่ะ
จตุจักรไหนคะ
จตุจักรมีนบุรีค่ะ
เราจะไปซื้อปลานั่นเอง
แต่แดน ตอนตอนนี้ร้านค้าก็จะน้อยลงนิดหน่อยนะคะ ไม่นิดเลย
อืม หลังโควิดตลาดเงียบๆหน่อยเนาะ
ปิดเยอะอะค่ะ ก็จะร้านค้าก็จะปิดเยอะมาก
เดี๋ยวหาที่จอดรถกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ร้านขาย
เปลี่ยน
อุปกรณ์นะคะ มีหนอนด้วย
ไหนนะคะ
หนอนแดง
นี่
เอาเลี้ยงปลานั่นนะคะ เลี้ยงปลาทองปลาแบบปลาบ้านป้าตันอะ
อ๋อ
แม่เอาเอาไหมแบบไหนตามพ่อไหม
เอาอันเล็กๆอ่ะ
เล็กๆแค่ไหนแค่นี้เหรอ
ไม่รู้
อ่า
เอาอันนี้ก็ได้เอาไว้ใส่ในถังตอนเปลี่ยน
อันเล็ก
อันละเท่าไหร่อะคะ
ใช่ใช่ใช่
นั้นร้อยสิบห้าจ้ะตู้ขนาดไหนคะลูกค้า
มันเป็นอ่างยาวๆอย่างนี้ธรรมดาครับมาสักเมตรเมตรกว่า
หนูว่านี้
อัน
กลางๆดีกว่า
อันกลางๆถ้าอันกลางเท่าไหร่คะพี่
ๆอ่า
ร้อยยี่ค่ะเพิ่มห้าบาท
อ่า
อ่า
เอาอันเล็กดีกว่าคุณพ่อ
อันนี้ดีกว่าตัวนี้มันแบบเป็นเหมือนกลาง
กับกุ้งสีแดงกุ้งเชอรี่อะ
ทำไมไม่เคยรู้จักอ่ะ
เอ้า ก็ช่องนั้นไงเขาเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
มีกุ้งเชอรี่ด้วย
น่ารักดี แต่ว่าถ้าเลี้ยงทีเดียว
กุ้งสีเหลืองสีแดง
นี่ไงเจอแล้ว
เออของแอปซื้อไปตัวเนี้ย
ว้าวตัวอะไร
เทวดามือบน
อยากได้ตัวจ็อกเกอร์คุณแม่
ตะเพียน
นี่หนึ่งปลาชนิดเหรอปลาลูกยูดีกว่าเรา
นี่ไงเจอแล้ว
ปลานกแก้ว
เออ
โอ้ตัวนี้สวยมาก
เอาหางนกยูงเลย
แม่เอาไป ใช่คุณแม่จะมาซื้อปลาหางนกยูงเพราะว่ามันตายหมดแล้ว
คุณแม่ปลาคาร์ดินันทำไมน้อยจัง
คาร์ดินัล <laughs> ตัวเล็กมาก
เล็กมาก เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ คืออะไรเนี่ยทำไม
ปลาหางนกยูง เอาอันนี้เอาร้อยหนึ่งนะ
ตัวผู้
คู่กับเมีย
เอาร้อยบาทนะ
แล้วตัวเมีย
ตัวเมียข้างล่างไง
นี่ไง
อ๋อ
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะคุณแม่ชอบ
เอาตัว เอาตู้ละห้าแล้วกัน
เอาเอาเน้น
หก
เน้นที่หางแดงกับหางเหลืองนะ แล้วก็ลายลายเนี่ย
เนี่ยหนูชอบตรงลายลายเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยน่าสวยมากค่ะ
ใช่ เพราะว่าบ้านเรา นี่ตัวเมียด้วย
ตัวเมียหกตัว
หนูขอเดินเล่นในนี้นะ
ได้ค่ะ สไลด์ทอง อันนี้คล้ายๆปลาสอดเลยเนาะ
ไม่เอา
คุณแม่หนูเจอปลาที่มันเป็นพวก
นี่สอดแดง
ปลาที่สีทองทองเงินเงิน
นี่เลยที่คุณพ่อทำตายเมื่อวานนี้ตัวใหญ่คือตัวนี้เลย
คุณแม่
อืม คุณพ่อต้องชดใช้
คุณแม่คะ
เฮ้ยเจออีกร้านหนึ่ง
หนูชอบอันนี้แล้วลายตามาก
ตัวนี้ก็สวย ว้าว
นี่ไง
มีนี้ด้วยนะคะ
ปุ้ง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 
อืม ปลาม้าลาย
ใครมองออกบ้างคะว่าปลาในตู้นี้มีกี่ตัว
อันนี้สวยมาก
ปลาในตู้นี้มีกี่ตัวคะ
นี่คือหางนกยูงจริงเหรอ
หางนกยูงสิคะ
แต่อันนี้มันแบบสีเดียวกันหมดเลยเนาะ
สวยมาก โอ๊ยมีสีทองทองด้วยไง
ตัวละสิบบาท
ใช่ปลาหางนกยูงไหมเนี่ยทำไมมันแปลก
จริงอ่ะ ตัวละสิบบาท
ๆแม่
สิบสองตัวร้อย
แต่ตู้เนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวหางใหญ่ๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นอ่ะ
อันนี้ตัวเล็กเล็กมาก เท่าปลาซิวเลยนะ ตัวละสี่สิบสามตัวร้อย โอ้ยสวยอ่ะ อืม โอ้ยลายนี้ก็สวยเหมือนกันนะ หางนกยูงนี่สวยอ่ะ มีหลายเฉดสีเลย อันนี้ปลานีออน นะคะเรืองแสงแล้วมันจะเรืองแสง โอ้ยนี่ก็สวย อันนี้อะไร ออสการ์เผือกทองตัวละแปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบ ออสการ์เผือกเสือ อืม ปลาสวยๆเต็มเลย อันนี้คือปลาตะเพียนแพลตินัม
หนูเจอปลาแปลกด้วยค่ะ
ค่ะ
มาดูนี่สิคะ
คืออะไรคะ หืม
ตรงเนี้ยตรง ตรงปากมันเหมือนนกอะค่ะแบบปากมันแหลม
คาร์ดินัลนี่สวยเนาะ
คุณแม่มาดูตู้นี้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหมหนูงงมากอะค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงปากมันเหมือนเป็นแหลมๆอะ
โอ้โห ตัวเล็กมากค่ะ
แต่หนูสงสัยว่าคือปลา
เล็กมากตัวละสิบบาท
ส่วนอันเนี้ยมองทั้งวันก็นับไม่ถ้วนว่ามีกี่ตัว
เออมันต้องซื้อเป็นฝูงอะมันถึงจะสวย
ลายตา เนาะ
มันชื่อหางฟูคอบล่าค่ะ เจ๋งอ่ะ
คุณแม่ปลามันหาเรื่องหนู
คือเหลืองนะ หางนกยูงไทเกอร์ ตัวนี้ปลาม้าลาย
ปลามาลายนี่ไงสีทองกับสีฟ้า
<laughs> มีหลายสีเลย
สีทองกับสีฟ้าก็มีนะเนี่ยคุณแม่
อืม อันนี้คือมองคอกเทีย
คุณแม่หนูตั้งชื่อว่า
เอาแบบไหนดีลูก
ปลาปากบวม
โอ้
ปลาปากบวมเลย
เอาเอา
ค่ะ ตัวนี้ปลา
อันนี้คือเยอรมันแฟนซีตัวละยี่สิบ อันนี้เยอรมันแฟนซีค่ะ หกตัวร้อย มาก กำลังว่าจะเอาตู้ไหนอีก อืม โอ้ยมีตัวเล็กมากน้องเพลง
ทำไมหางนกยูง
<laughs> ตัวนี้น่าเอ็นดูเนาะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนนางมี นางนางมีมงกุฎ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้มันต้องเลี้ยงปลาปลาเนี้ยมันต้องเลี้ยงเดี่ยวแยกเดี่ยวแล้วคะ อยู่ด้วยกันไม่ได้ มันกัดกันนะคะ อ๋อ อืมสวยเนาะ อยากได้ทุกตัวเลยอ่ะ
น้องเพลงกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ สรุปนะคะ ได้ปลาห้าถุง นั่นก็คือ
มาดูซิมีอะไรบ้าง
นั่นก็คือต้อง
เอาถุงนี้ก่อนเอาถุงแรกก่อน
อันนี้ปลาโกเมตค่ะ แล้วก็อันนี้ปลาปลาสอดตรงนี้
เดี๋ยว ตัวแม่ได้มากี่ตัว
โกเมตได้มาสี่ตัวค่ะ มันไล่กัดกันเลย
สี่ สี่ตัว ตัวละยี่สิบห้าบาท
ต้องปรับอุณหภูมิมันไว้ในน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวมัน
ค่ะ เขาบอกว่าให้เอาถุงแช่น้ำก่อนให้ปลาปรับอุณหภูมิก่อน
แล้วก็ต่อไปถุงต่อไป
ต่อไปอันนี้คือปลา
ปลาสอด เนี่ยหนูเกือบได้ตัวเท่านี้แต่มันตายเสียดายมากเลยค่ะ
ปลาสอด นี่คุณพ่อทำ
ใหญ่มาก
คุณพ่อทำตายเมื่อวาน คุณแม่ก็เลยซื้อมาใหม่ อันนี้ก็ตัวละยี่สิบห้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นีรุ่นใหญ่นะ
ม สี่ตัวค่ะ แล้วก็พลิกไว้ก่อน
ต่อไป อันนี้คือ
ปลา โกเมตเฮ้ย
ฮะ
ปลาโกเมต
หางนกยูง มีกี่ตัวนะพ่อ สิบสองตัว สิบสองตัว หนึ่งร้อยบาท
ต่อไป
อันนี้ก็
หางนกยูงเหมือนกันค่ะ
หางนกยูง
แต่สีสวยมาก
สวยงาม อันนี้เหมือนกัน สิบสองตัว หกร้อยบาท
แล้วก็อีกถุง
เอ้ยสิบสองตัว หนึ่งร้อยบาท
ปี วมาแล้วจ้า
อีกถุงนึง
สีทอง
อืม อันนี้ก็หางนกยูงเหมือนกันค่ะ สีทอง เดี๋ยวแช่ให้มันปรับอุณหภูมิก่อนแล้วค่อยมาปล่อย
ไม่ใช่ว่ามันจะตาย
ไม่ตายหรอกลูก
เฮ้ยทำไมมันพยายามมุดซอกอ่ะ
เออ อันนี้ต้องเอาตั้งไว้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อ่ะหนูตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
เออเอามาพิง เอามาพิงไว้ก่อน
แม ว
เดี๋ยวค่อยมาปล่อยเนาะ
หนูแกล้งมันค่ะส่วนถุงเล็กเก็บไว้อย่างนี้แหละ
ให้มันปรับตัวก่อน
โอเค
ครบ สามสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เวลาปล่อยปลา
และในวันนี้ เราจะปล่อยปลากันแล้วนะคะ
เอาเทลงไปลูก
ขอร้องอย่าตายนะสมบัติของข้า เอ้ยอย่าว่ายเข้าถุงจ้า
ไหนดูสิ
หนึ่งตัว
อืม
ทีนี้มันก็ได้บ้านใหม่ให้มันไปสำรวจอย่าเพิ่งตัดตัดก็ได้
เอามาถุงต่อไป
ต่อไปเออเออยัง
ว่า
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาหางนกยูงนี่แหละค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นลายเสือ
ไปกันได้แล้วนะ
เบาๆเบาๆ
ว้าว
เฮ้ย
ปลาต่อไป
เอาไม่เห็น
เฮ้ยโยนโยนทิ้งขยะที
ปลาต่อไป ตึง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  ตึงตึงตึงว่ายไปเองได้ไหมเนี่ย ปึ๊บเอ้ยอย่าว่ายเข้าถุง
วางไว้วางไว้แล้วเดี๋ยวทางโน้น
สามถุงแล้วไหนเดี๋ยวน้องเพลงดูมัน happy ไหม
ปลาต่อไปปลาโกเมตตอนยังเด็กอยู่ค่ะ
เอ้ยมือ
ปลาโกเมตตอนยังเด็ก โอ้ my god หนักมาก
เห็นไหม อันนี้โกเมต
อย่าเข้ามาในถุงนะ
เอ้ ย
ออกก็ตัวได้ไหมเนี่ย
ดูดูเห็นไหม
โอ้อย่าว่ายเข้าถุงออกไป อึ๊บ
โกเมตได้มาสี่ตัว
ยี่
เย้
ต่อไปปลาสอด
ถุงสุดท้ายปลาสอดของแม่บิ๊กเบิ้ม
ปลาสอดบิ๊กเบิ้มค่ะ อันนี้เลี้ยงเลี้ยงหลายเดือนนะคะกว่าจะได้ตัวเท่านี้
อืม
อึ๊บจ้าอึ๊
อย่าให้ตายอีกนะ
ตึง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 
อย่าตายนะ อยู่ด้วยกันนานๆนะ
จ้า จะตายนะอยากได้ตัวปลาสอดยักษ์
นี
เออ่ ขยะ
เย้
เอาน้องพีทำไมไปนอนกองอยู่ที่พื้นอ่ะ
ทำไมอะคะ มันเหนื่อย
มันเหนื่อยเมารถเหรอ ปกติตอนกลางวันปลาก็จะมาหมกอยู่ใต้สาหร่ายเนี่ยนะคะ พอตอนเย็นได้เวลากินข้าว ก็จะมาลอย
ก็จะมารออยู่ตรงนี้ละค่ะ
ใช่ มาลอยรอตรงนี้ เล่นน้ำตกรอเลย
ตรงนี้ทำไมปลามันพยายามว่ายมาตรงนี้แต่ว่ามันโดนดูดไปตรงเนี้ย <laughs> เราสงสัย
เล่นน้ำไหลไง
อ๋อ
ตกลง ตกลงน้องเพลงฟินหรือยังคะ
ให้มันออกกำลังกาย ยังไม่ฟิน
ฮะ
อยากได้อีกอยากได้สิบถุง
อันนั้นคงต้องไปขุดบ่อ ขุดบ่อใหญ่ๆแล้วล่ะค่ะ
ทำไมอะคะ เงินหมดเหรอคะ อุ๊ยมันหิวอ่ะแอบกินสาหร่ายเลยอ่ะ
เห็นไหม
คุณแม่ตัวสีทองอ่ะมันแอบกินสาหร่ายนี่เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเมื่อกี้มันเลี้ย
จับดูสิจับได้ไหม
ตายหรือเปล่าน้องเพลงช็อกน้ำด้วยนะ
ไม่นะคะเนี่ยทำไมมันทำไมมันดูหมดหมดแรง
อย่าช็อกน้ำนะ
ทำไมมันดูหมดหมด
เออให้มันปรับตัวกับลูก
เมารถ
เมารถ
<laughs> ปลาเมารถแน่เลย
ในออกซิเจนพ่อ ดูสิใครจะออกมาเล่นน้ำ ไหนดูซิใครจะออกมาเล่นน้ำวนบ้าง จะมาดูปลาทั้งทีต้องแอบมานะ ถ้ามันเห็นเราอ่ะมันจะเข้าไปซ่อนอยู่ใต้สาหร่ายเลยค่ะไม่ยอมออกมาให้เราเห็นยกเว้นตอนเย็นมันจะกินอาหารถึงจะออกมารอ ต้องเอาของกินมาล่อค่ะ มาแล้วมาแล้ว